ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับเราจะมาทำฟาร์มเราต่อพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ ฝนตกเชียซึ่ง <laughs> ฝนตกเลย ซึ่งตอนนี้เราก็ได้รู้ปัญหาอะไรเกี่ยวกับนิดนึงเอ้ยรู้ปัญหาอะไรเกี่ยวกับนิดนึง ได้รู้ปัญหาเกี่ยวกับระบบการเกิดของ monster นิดหน่อยนะครับ กรุณาดูทางภาพด้านหน้าจอนะครับ <laughs> มันจะมีวงกลมสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะฮะ ถ้าวงกลมสีเหลืองคือเป็นระยะ 16 บล็อกอะไรประมาณนี้คือไอ้ spawn monster มันจะเกิดนะฮะมันจะเริ่มทำงาน แต่ถ้าเกิด 24 บล็อกเนี่ย ก็คือจะเป็นในส่วนที่ว่า monster เริ่มเกิดนะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมุติอะไรที่ออกนอก 32 บล็อกอะไรประมาณนี้นะฮะ monster มันจะค่อยๆหายไปอะไรประมาณนี้นะครับ วงนอกก็ช่างมันไม่ต้องสนใจ นะครับ คือ ส่วนใหญ่เนี่ยสังเกตว่าเราทำตั้งแต่ข้างบนเนี่ยถึงข้างล่างประมาณนี้ใช่ไหมฮะมันสูงมันเกิน 32 บล็อกอยู่แล้ว คือหลักการคือบางครั้งมันเหมือนแบบว่าพอมันเกิดปุ๊บประมาณนี้แล้วมันห่างจากเราใช่ป่ะ มันก็จะหายตัวประมาณเนี้ยเขาเรียกว่า despawn นั่นแหละนะฮะ แต่มันก็มีหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติถ้ามันอยู่ห่างไกลเราอะไรประมาณนี้ใช่ไหม มันอยู่ห่างไกลเราได้ประมาณ 30 วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำระบบพัฒนานิดนึง คือมีรางรถไฟขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา คือเราต้องขึ้นไปนั่งบนรางรถไฟประมาณนี้นะครับ ก็เวลาเราไม่ได้เล่นประมาณนี้ก็ นั่งรถไฟทิ้งเอาไว้ประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้ก็สังเกตว่า Pig Zombie เกิดมาเยอะมาก นะ เพราะว่าเราใช้งาน SSR Z หรือ SRC ไม่รู้อะอยู่ข้างล่างนะฮะตอนนี้เขาอยู่ข้างล่าง
Hello.
ดูดิให้มา มันเยอะมาก แต่เกิดสมมุติเราอยู่คนเดียวประมาณนี้ไม่มีคนยืนอยู่ข้างล่างเนี่ย monster ไอ้พวก Pig Zombie เนี่ยมันจะเกิดน้อยมากนะ เพราะฉะนั้นในภาคนี้นะเราจะมาทำตัวกระตุ้นนิดนึง ทำตัวกระตุ้นให้มันออกผลผลิตเยอะขึ้น ให้มันมี Pig Zombie เยอะขึ้นนะ ซึ่งตัวนี้ก็ มีไก่มีลูก Pig Zombie อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ นี้โยกไปมันก็ไม่ฆ่าด้วยเนี่ย
ฆ่าไม่ได้ประเด็น
อ่ะ มันลง hopper หมดเลยนะอันนี้คือปัญหาอันนี้เราก็ปล่อยมันไปนะ คือถ้าสมมุติเราคือถามว่า Pig Zombie ตรงเนี้ยไอ้ลูกมันเนี่ยเราจำเป็นต้องฆ่ามันไหมคำตอบคือไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าสมมติเราออกจากบริเวณนี้แล้วเรากลับมาใหม่เนี่ยมันก็จะหายไป บาออยไป
อ่ะไป แดง
เดี๋ยวไปทำระบบรางรถไฟละกันนะ ที่ว่าแบบให้รถมันขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้นะ คือจะทำระบบที่ว่า จากเบื้องล่างนะ จากเบื้องล่างของฟาร์มเราเนี่ยไปถึงสถานีเนี่ยไปกลับนะใช้ระยะเวลา ไม่ถึง 30 วินาทีนะ คือต้องลองดูก่อนนะว่ามันถึง 30 วินาทีหรือเปล่า ถ้ามันไม่ถึง 30 วินาทีเนี่ย ก็แสดงว่าวิธีต่อไปเนี่ยคือเราใช้ได้ผลก็คือ ทำให้พวกไอเนี่ยมันเกิดเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือเจาะรูเอาไว้แล้วนะครับ เลยวางรางรถไฟนะครับ รางรถไฟนี้คือเราต้องใช้พวก power rail อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องแบบความเร็วสูงนะครับ power rail นี้นะครับเราจะออกยังไงเนี่ยอ๋อ ตรงนี้มีประตู เข้าไงอะ
สักครู่ครับคุณเกอร์หาของกินแป๊บ หิวจุงบอล ไปวางมันในหมดว่าของกิน
หาทางเข้าเอานะ พอดีโรงงานยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ monster ก็ตอนนี้ก็เยอะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะครับ ตอนนี้ monster ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งจากตรงเนี้ยวัดโดยประมาณนะฮะนับจำนวนบล็อกในโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ ต้องใช้รางรถไฟ power rail นะครับ ถึงเสียง monster ดังมาก ต้องใช้พวก
ทางเข้าอยู่ไหน
เจาะเลยเจาะเลย เนี่ยเจาะกำแพงไม้เจาะทุบดิ
เจาะยังไง โอเด
แล้วแปะเหมือนเดิมด้วย นะครับ เราต้องใช้รางประมาณ8
ไม่ได้ทำทางเข้าเหรอ ไม่ได้ทำทางเข้าเหรอ
ลืม ทำทางเข้าด้านหลัง
อ๋อ
ต้องใช้ power rail เนี่ยถึง82 อันนะ เพราะฉะนั้นออยตัดไม้ให้หน่อย ไม้เหรอ อยู่ไหน อยู่ข้างนอกบ้านอยู่นอกบ้านตัดเลย
ขวานมา
ส่วน iron ก็เอาตรงนู้นนะครับที่เดิม เดี๋ยวไปเอาทองแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่ามันต้องเอาด้านไหนนะ เอาด้านหลังนี้ นะตัวนี้เราก็ทำสถานที่เตรียมเอาไว้นะเพื่อความรวดเร็วในการถ่ายทำ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทองมากันเยอะพอสมควรนะครับ แต่สังเกตว่า มันจะมีพวก rotten fish fresh นะครับ ซึ่งมันเป็นไอเทมขยะ นะฮะรกมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำระบบ คัดกรองไอเทมในอนาคตนะครับ แต่ไม่ใช่ part นี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวอัดก้อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ถามว่าฟาร์มมันได้ที่เยอะไหม ก็ไม่เยอะ แต่ว่ามันก็เรื่อยๆ มันก็ดีกว่าไปนั่งขุดใช่ป่ะล่ะ ใช่ป่ะ เนี่ยก็แค่ยืน AFK เฉยๆนะครับ AFK คือ away from keyboard นะ ก็คือไม่อยู่หน้าจอ บางคนก็ไม่รู้จักว่า AFK คืออะไร เนี่ยเราก็จับอัดก้อนอะไรแค่เนี้ย
AFK คล้ายสักอย่าง อ่า ฮัลโหล
กำลังอัดก้อนอยู่สักครู่
อ๋อ
ตัดไม้เลยตัดไม้มาเยอะๆ
AFK คืออะไรฮะคุณเกอร์
AFK away from keyboard
คือไม่อยู่หน้าจอว่างั้นเถอะ
อ่าฮะ กำลังสักครู่นะอัดก้อนแป๊บ เอ้ยมันก็จะเสียเวลาอัดก้อนนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าสมมุติเราไม่มีเวลาอัดก้อนอะไรประมาณเอ้ย เมา
What
ถ้าสมมุติเราไม่มี
เกิดอะไรขึ้น
คือสังเกตไหมครับว่าทำไมเราถึงมีกล่องเยอะนะฮะก็คือไอเทมที่ได้เนี่ยบางครั้งมันจะมีพวก ดาบอะไรด้วยประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นคือดาบเนี่ยมันจอง1ช่องเต็มๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะว่าทำไมเราถึงต้องมี กล่องเยอะขนาดนี้นะครับ ซึ่งตอนยังไม่ถึงคิว ใน part นี้ไม่รู้จะเรียกคือที่สับสนคือจะเรียก part หรือเรียกว่าภาคนี้ดี เรียกว่า part แล้วกัน นะครับยังไม่ถึงคลิปนี้แล้วกัน นะตอนนี้เดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะเนี่ยมันจะได้ดาบอะไรพวกเนี้ยก็มาฝากไว้ก่อน ได้กี่อันละฮัลโหล
ครับ
ได้กี่อันแล้วไม้
53อันฮะ
เหรอ
แตกแล้ว
อ่าฮะ
เอากี่อันเอ่ย
ไม่รู้ดิ คือไม้จริงๆฝากออยตัดก็คือเอามาสร้างโรงงานนี่แหละโรงงานยังไม่เสร็จ
อ๋อ
เดี๋ยวเราใช้ไม้ดำ ไปก่อน
เอ้า ไอ้ดำทำอะไรเร็วเอ้ยเร็ว
ไม้ จะทำใช่ต้องทำ power เร็ว รางรถไฟตั้ง82อันนะ
อ๋อ
แล้วโตนอยู่นี่
ตรงไหนยังไม่เสร็จโรงงานเดี๋ยวปะ
ก็ด้านหลังอ่ะเห็นแบบว่าไม้มันต่ำๆอ่ะปรับจับโยจับให้มันสูงๆหน่อย ทำกำแพงอ่ะ
ให้สูงกันเลยปะ
ประมาณนั้นมั้งอาจจะก็ประมาณนั้นแหละสูงประมาณนั้นแหละ คือตอนนี้ พวกระบบ redstone เราก็ยังไม่เสร็จไง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะสูงขนาดไหนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเอาไม่ต้องปิดฝาแล้วกัน
เดี๋ยวทำ power เร็ว
ต้องปิดฝาเนาะ
แป๊บหนึ่งนะฮะ82อัน82อัน61 62 66มันต้อง แป๊บหนึ่งนะ เครื่องคิดเลขแป๊บ มันต้องใช้หมด82โดยประมาณเอา85เลยแล้วกัน85ลบ64เหลือเท่าไหร่21ก็ต้อง2ก็ต้องชุดหนึ่งกับอีก21อันโอเค อู้ใช้งบค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ย แต่ว่าเราก็ยืนมาวัน2วันนะเราก็ได้รางรถไฟนะแบบ VIP กันเลยทีเดียวนะครับความเร็วสูง โอเครีเวอร์สักประมาณขนาดนี้โอเค ท็อต แสงสว่างให้กับชีวิตโอเค เราต้องทำรางรถไฟธรรมดาด้วยนี่โอ้ย รางรถไฟธรรมดาต้องใช้สักรางรถไฟธรรมดาต้องเอาไว้ใช้ในตอนแบบพวกเวลาเข้ามุมนะ ก็สัก ไม่ต้องเยอะมาก
เข้ามุมต้องต่อฮะต้องต่อเข้ามุมแล้วปล่อยไม่ได้โอกาสนี้ เพราะโทษนั่นมันมวย
อ๋อ
ไม่เคยเล่นตามผมหรอก
เอาก็เราไม่ดูมวยเลย
เสียใจอ่ะ
เออ เอาไปวางรถไฟก่อนไป
ไม่ไปแล้วงอน
มา เอาไม่ไปอ่ะโอเคนะครับ <laughs> ไม่ง้อเลย
เดี๋ยว
รางรถไฟ
หมดเลย
วางไงเนี่ย ต้องใช้ที่ขุดด้วย ไม่เอาที่ขุดมาเอาที่ขุดแป๊บ
วางงี้ถูกไหมเนี่ยครับคุณเกอร์ เอาให้มันสูงๆพอเนาะ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ
ไม่ปิดหัวนะ
ฮะ
ไม่ปิดหัวนะ
ยังไม่ต้องปิดเพราะเรายังไม่รู้ความสูง อ่าฮะ ที่ขุดแหวอายุ นี่ที่ขุดอะไร ไม่เอา fortune แพง Unbreaking อยู่ไหน Unbreaking กับเก่าเราอยู่นี่ โอเค ไป ไปเอาเข้ามาที่เรา เนี่ยแป๊บหนึ่ง
ชั้นเดียวชั้นเดียว
เห็นป่ะฮะ พอไม่มีคนยืนอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะ Pig Zombie ไม่ค่อยแทบจะไม่โผล่มาเลยเห็นไหมฮะ Pig Zombie มันแทบจะไม่โผล่มาเลยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเห็นป่ะ มันต้องแบบ
ไม่เห็นฮะผมไม่เห็น
น่ะ เห็นป่ะ Pig Zombie
แจ้งแล้ว
นะครับ ท่านผู้ชม โอเค
ครับ
<laughs> นะฮะ Pig Zombie เห็นป่ะว่ามันไม่ค่อยจะโผล่มาเลยนะครับ คือถ้าจะบอกว่าเราต้องการจะปั๊มทองเยอะๆเนี่ย เราต้องให้แบบอีกคนนึงมายืนแช่หรือยืนเข้าเกียร์ว่างอยู่ข้างล่างหรอ มันก็ไม่ใช่เรื่องนะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำระบบที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้นะครับ ซึ่งปลดรอสักครู่ฮะ โอเค ฮัลโหล
เดี๋ยว เดี๋ยว
รางรถไฟไปวางคนละครึ่ง
ไม่
ตรงนู้นนะ ก็คือถ้าเดี๋ยวถ้าตรงไหนมันเป็นมุมตรงทางเลี้ยว
ไม่ปฏิเสธ
ขึ้นมาก่อนดิ ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน
สวัสดีฮะ
พอดี นู่นรางรถไฟตรงทางเลี้ยวมันต้องใช้รางธรรมดา อ่ะออยลองวางดูวางแต่
โอเคไปละบาย
ออยไปวางตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมา เราวางจากตรงนี้ไป
ได้
นะฮะ วางไปเรื่อยๆ พอมาตรงนี้ ย้อนกลับมานิดนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ต้อง <laughs> เจอกันปลายทาง
ตกลงเอาไงฮะจะให้ผมไปเลยผมย้อน
<laughs> ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ไปเลยก็ไกลไป
โอ้ ไปกรุงเทพก็ได้
โอเคจัดไป
นี่รางรถไฟเราคำนวณมาถูกป่ะเนี่ยฮะ
ทำไมผมมีแค่45ไอหนึ่งอะ
ไม่รู้อ่ะ วางไปเถอะ วางไปเถอะ นะ ตัวนี้เราก็ทำเพื่อความสวยงามนะฮะ แบบมีแสงนะฮะ เห็นไหมฮะว่าเราแทบไม่ต้องปักท็อตเลย เพราะว่าพอทอมีแสงในตัวนะฮะ รางรถไฟหมดแล้ว จะเอ๋
เอ๋
ไว้ไม่วางมุม เอา
ยังไม่ได้เริ่มวาง
ลงมาข้าง ตัวนี้เราก็วางรีเวอร์ไว้นะฮะ เป็นแสง เดี๋ยวเราค่อยวางแล้วกัน ออยลงมาข้างล่างหน่อย มันพอไหมเนี่ย ถึงข้างบนป่ะ
ถึงนะถึงตรงที่เกอร์วางไว้
ถึง ตรงนี้อีกอันนึง ตรงนี้อีกอันนึง ข้างหน้าเรา แล้วก็วางไปเรื่อยๆ ถึงข้างล่างเลย โอเค ถึงข้างล่าง วางอีกอันนึง โอเค แล้วต่อไปเราต้องให้ไฟกับรางนะครับ แล้วก็รีเวอร์ปักเข้าไป ป๊อก ไฟถึงข้างล่างไหม ไม่ใช่ เดี๋ยว ตึ๊บ ไฟถึงข้างล่างไหม ไม่ถึงนะฮะ ต้องมีการกระตุ้นนิดหน่อย วางเลยวางใหม่วางใหม่วางโอเคไฟตรงนี้มาแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไป โอเคตรงนี้มีไฟขึ้นไป ตรงนี้ไฟหมดแล้วใช่ไหมเอาขึ้นไป อ๋ออยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงนั้นไปก่อน เราจะมาวางรางอยู่ตรงนี้
ไม่
ตรงนั้นไฟติดครบหมดไหม ขาดไปรางหนึ่ง
เราเนี้ยตัวเนี้ย
ขาดไปอันเดียวเหรอ งั้น
ใช่
เราวางตรงนี้แล้วกันโยกแล้วก็ทุบออกอันนึง แล้ววางใหม่ไฟมายังมาแล้ว
มาแล้ว
โอเคไปต่อขึ้นข้างบนนะครับระบบรางอันนี้ง่ายๆนะครับสามารถอาศัยตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้แต่เดี๋ยวเราต้องมาทดสอบก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปวางรีเวอร์ข้างบนก่อน ว่ามันจะพอไหม วางสักตรงแมวตรงนี้แล้วกันอ่ะ ข้างล่าง
ไม่พอครับหายไป 3-4 อันเลย
1 2หายไป3อันใช่ไหมโอเคจะได้ลดลงมา3ระดับ
3 อันเลยทีเดียว
ขี้เกียจปักรีเวอร์เยอะไงมันลกจอเอ้ยลกตาอ่ะ1 2 3เป็นไงบ้างถึงไหม
ติดหมดแล้วฮะโอเคใช้ได้ไป
โอเคขึ้นมา ตึ๊บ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 ปุ๊บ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  อ่ะอยู่ตรงขอบไฟนั้นก่อน ถึงไหม
ถึงหายพืบเลย
ขาดกี่อัน ขาดกี่อัน
1 2 3 4 อัน
ขาด4อันเอายอต้อง roll back กลับมา4อันไม่แปะปักเพิ่มแล้วกัน1 2 3 4ตรงนี้ก็ gravel อีกอ่ะแถมให้แล้วกันทุบวางใหม่เลย
ฮะ
ไม่ทุบไอ้ตรง ไม่ดิไอ้ตรงที่มีพลังตรงนี้ดิ
โอเคไปลุย
อือฮึ แล้วก็มาด้านนี้ตรงนี้มีไฟแล้ว ปึ๊บแป๊บหนึ่งตรงนี้ปัก
ไปดีกว่า
ตรงนี้ปัก
และไปดีกว่า
ไปออยทำรถรางสักคันหนึ่ง
ทำไม่เป็นหรอก ลืมไปแล้ว
มีเหล็กไหม
ฮะ
มีเหล็กไหม Iron Ingot ในตัวมีไหม
ไปหมดเลยแล้วกัน
โยนกันให้อย่างนี้เลยเหรอ แล้วเมื่อไหร่จะทำเป็นฮะ แล้ว crafting table อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ทำรางรถไฟเนี่ยแล้วเราก็ปล่อยมันวิ่งแล่นๆไปอย่างเงี้ยแหละวิ่งไปเรื่อยๆอ้าวออยขึ้นอ้าวโทษ <laughs> เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ลองอย่างเงี้ยแหละ
ว้า กลับมา
AFK TRN FK 10อ่ะก็นั่งต่อไปนะครับในเดี๋ยวอธิบายไปเรื่อยๆเดี๋ยวฝากของเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ทองเก็บไว้นะตรงนี้
กลับมา ไม่ได้อะมันก็ไปแล้วไม่
ขึ้นมาแล้วเหรอ
พลาดกันมันไปแล้ว ข้ามเราไปเลย
<laughs> ลงไปแล้ว
เสียใจมากจังหวะนี้
<laughs> ขึ้นได้ยัง
มันลงไปแล้ว จะได้ไหมเนี่ยวันนี้
ฮะ
จะได้ไหมเนี่ยวันนี้
<laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวเรานั่งแล้วกันเดี๋ยวเราขอนั่งแล้วกันเดี๋ยวเราต้องจับเวลาด้วยว่ามันถึงหรือเปล่ามันถึง30วิเปล่าเอาไอ้นาฬิกาปลุก จอที่3คอมเราเนี่ยใครได้ดูทวิตเนี่ยเพิ่งทวิตไปเมื่อกี้เพิ่งทวิตไปเร็วๆเนี่ยถ้าใครได้ดูก็ นั่นแหละใช้ไอ้ตัวนั้นจับเวลาสักครู่รถไฟขึ้นมายังอ่ะ
ไม่รู้ครับหาไม่เจอแล้ว
อ้าว
ไฟหายแล้วฮะคุณเกอร์
อ้าว อ๋อกินรถไฟเข้าไปบอก
เอ้ยขึ้นแล้วไปแล้ว
ขึ้นมาแล้วเหรอ ขึ้นมาแล้วเหรอขึ้นมาแล้วเหรอขึ้นมาแล้วเหรอหนีแป๊บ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 
มาแล้ ว
โอเค
ข้านี่แหละคือสุดยอด
โอเคเดี๋ยวเรา
รถไฟ
อาหารโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะจับเวลานะเดี๋ยว เราจับเวลาแป๊บนึงนะ หนึ่งสองสาม แป๊บ
ไป
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่9วินะฮะ10แล้วนะฮะลงมาข้างล่างนะใช้เวลา10วินาทีเท่านั้นนะฮะข้างล่าง10วินาทีเท่านั้นตอนนี้15 16 17 18 19 20 21โอ้ใช้เวลา21 วินาทีในการไปกลับนะถือว่าใช้ได้เพราะว่าพวก
ไป
monster เนี่ย มันจะอยู่เพียงแค่30วินาทีเท่านั้นนะงั้นเดี๋ยวต่อไปออยขึ้น สังเกตเห็นไหมฮะพอเรามาตรงนี้ปุ๊บมันเหมือนเป็นการเร่งให้
ไม่
monster มันเกิดอ่ะออยจะเป็นผู้นั่งไหมล่ะ
นั่งครับ
ไม่นั่งโอเคเพราะมันปวดหัวนะครับแค่นี้เสร็จเรียบร้อยครับเป็นการกระตุ้นให้พวก Pig Zombie มันเกิดมานะครับงั้นเดี๋ยวเราทดสอบอีกหนึ่งทดสอบนะคือตอนนั้นอ่ะคือลองยืนนิ่งๆแล้วนะตรงเนี้ยเรายืนอยู่นะจุดตรงนี้นะครับพวก monster อะไรประมาณเนี้ยเกิดอยู่นิดเดียวนะหย่อมแหย่มนิดเดียว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโหมดนะฮะจากระบบ auto นะครับในณจุดตรงนู้นนะฮะเปลี่ยนจากระบบ auto มาเป็นระบบ manual นะฮะ ก็ให้พวก Pig Zombie มันตกลงมาในนี้นะฮะอ่ะแล้วเดี๋ยวขอความร่วมมือ ออยจะไปนั่งไหมหรือให้เรานั่ง
นั่งฮะมาเขียนให้
นั่งนะครับแล้วเดี๋ยวก็นั่งไปเรื่อยๆแหละประมาณนี้ก็คือเดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆแหละประมาณนี้นะครับตรวจสอบว่ามัน มีจำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอฆ่า Pig Zombie ที่มันค้างอยู่ข้างบนก่อน อ่ะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะตรวจสอบนะว่ามันมาเรื่อยๆหรือเปล่ามันเป็นการเพิ่มจริงหรือเปล่าแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยรถไฟ เพิ่มประสิทธิภาพเรียก monster เนี่ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะฮะตอนนี้คือเราเพิ่งนั่งนะครับมันก็อาจจะยังไม่มาต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะฮะในการ warm up ระบบนะฮะ กำลังอุ่นเครื่องอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้กำลังอุ่น มาแล้วอีก1ตัวมาอีก2ตัวก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับมาอีก3ตัวเห็นป่ะมันเริ่มมาแล้วเมื่อกี้มันขาดสายนะครับแต่ตอนนี้เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมดาบ sharpness แล้วกันไม่เอาดาบแมวอะไรดีเอาดาบเหล็กกากๆกันนะฮะ Crafting table ดาบ 2 อัน ตึ๊บ ฮึบ มับมับ มับ โอเค ดูดิฮะ Pig Zombie เกิดมาเรื่อยๆ ตอนนี้ออยก็นะอย่าดูจอมาก เพราะมันจะปวดหัวนะฮะ คือในตรงเนี้ยเป็นรถไฟที่เราเอาไว้ใช้สำหรับแบบเวลาเราไม่อยู่หน้าจอนะ
ก็ ปวดหัว
คือ AFK แหละ คือแบบอาจจะแบบสมมุตินะ เราตั้งหมวด manual เอาไว้นะ หมวดเนี้ย หมวด manual อะไรประมาณเนี้ย ระบบมืออ่ะ นะครับ เราตั้งระบบมือเอาไว้นะครับ แล้วเราก็นั่งรถไฟ แล้วเราก็ไปกินข้าวสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ กลับมาเนี่ย Pig Zombie ตรงเนี้ยมันจะเยอะมากเลยทีเดียว วิธีฆ่า Pig Zombie ที่เร็วๆนะครับ ก็ใช้ยา healing ใช้ยา heal อ่ะ ยาปลา heal นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำนะฮะ อันนี้คือลองตรวจสอบอัตราการเกิดของ monster อยู่นะฮะ ว่ามันจะมาเยอะมาน้อยขนาดไหนนะครับ แต่อันนี้สังเกตว่ามาเรื่อยๆนะ ตกมาเรื่อยๆ ก็ถือว่าสำเร็จ
คุณเกอร์ฮะ
ฮะ
ขอพาราสักโหลหนึ่งฮะ
โหลนึงเลยเหรอ
ปวดกระบาลโอ้นี่มันอย่างกับเล่นเฮอริเคน
กด escape ก่อน กด escape นะ แล้วก็ไปเล่น Facebook รอก่อน
ตะดึงตะดึงโอเคจัดไป
เดี๋ยวเรื่องไปเล่น escape ไปไม่ใช่เล่นกด escape แล้วไปเล่น Facebook รอก่อน นะ ขอตรวจสอบจำนวนการเกิดของ monster ก่อนนะ อันนี้เขาเป็นหนูทดลองนะฮะก็เป็นผู้เสียสละนะฮะ ถึงกับเมาเลยทีเดียว เนี่ยมันก็มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองกด F3 ดูดีว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัว แต่ตอนนั้นน่ะเคยอยู่ไป คือถ้าเกิดสมมุตินะ เราไม่ต้องการนั่งรถไฟนะครับ เราไม่ต้องการนั่งรถไฟนะครับ เราก็ยืนณจุดตรงนี้ก็ได้นะครับ จุดสีบล็อกทองตรงนี้นะฮะ จุด AFK ที่ดีที่สุดนะฮะ เพราะว่าจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะฮะ ประมาณสัก 30 บล็อกโดยประมาณนะฮะ คือมันไม่ให้เกิน 32 บล็อกใช่ป่ะล่ะ แล้วก็อยู่ตรงเนี้ยมันก็ห่างสักประมาณ 30 บล็อกนะ คือครึ่งๆกลางๆระหว่างไอ้ตรงนู้นนะครับ กับตรงเนี้ยก็คือให้ Pig Zombie มันเกิดได้นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้คือถ้าเรานั่งรถไฟเนี่ยมันจะเกิดแบบบ้าคลั่งมาก มันจะเยอะมากเลยทีเดียว ถ้าเรากดปุ่มซูม จะสังเกตว่าเริ่ม มี monster อยู่ข้างล่างนู้นเห็นไหมฮะ เกิดใหม่เรื่อยๆ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ไม่มีตรงนี้ก็เกิด แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะ ตรงกลางที่บอกว่าไม่ต้องทำนะฮะ ก็คิดไปคิดมา ก็เลยมาทำแบบนี้ซะเลย เพราะมันลงพอดีเลยใช่ป่ะล่ะ ทำอย่างนี้นะครับ เป็นการเพิ่ม portal อีกหนึ่งลังเลยก็ได้ว่าได้ แล้วบางคนเห็นแล้ว มีหลายคอมเมนต์แล้ว ปั๊มเหล็กแล้ว ปั๊มทองแล้ว ปั๊ม diamond เลยไหมพี่ ปั๊ม diamond นั้นก็เสก game mode เอาแล้วกันนะฮะ
เอามาเดี๋ยวผมปั๊มให้ฮะเดี๋ยวผมไปปล้นร้านเพชรให้โอเคไหมร้านเพชรอยู่ไหนเดี๋ยวปล้นให้
ก็ไปปล้นแล้วมาให้เรานะ แล้วเราจะไม่ไปประกันตัวให้ โอเค
โอเคโอเคฮะ
ตามนั้น
คุณเกอร์ฮะหรือปั๊มนี่ฮะปั๊ม copper
ปั๊ม copper ฮะ cobblestone
ทำง่ายๆทำไม่ยาก
เพื่ออะไร อ่ะ นี่นั่งรอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้ถ้าสมมติออยขึ้นมาออยจะเห็นว่ามี Pig Zombie เยอะมาก ตอนนี้ออยเลเวลอะไรถ้าให้เราเดาก็เลเวล0ใช่ไหมเอ้ยเลเวล1 ใช่ป่ะ
เร็ วสองฮะ
เลเวล2เหรอ
ใช่
จะเรียกซอมบี้ไปเอ้ย Pig Zombie ไปเรื่อยๆไหมหรือว่าจะขึ้นมาฟันตรวจสอบเลยว่ามันเยอะขนาดไหนเนี่ยตอนนี้เราก็เห็น
ต้องตรวจครับจังหวะนี้ต้องตรวจไม่ได้หรอกส่งมีดมา จะหั่นหมูแล้ว
เนี่ยออยลองมองที่ขาดิว่ามีกี่ตัวอ่ะสมมุติตอนนี้ออยเลเวลอะไร2ใช่ป่ะ
เบอร์สองครับ ส่งหมูมาเอ้ยทุยส่งมีดมา
อ่ะเลเวล2แล้วลองดูดิว่าค่าหมดเนี่ยมันได้เลเวลอะไร
แล้วตีเป็นชาติเลยปะเนี่ย
ไม่เท่าไหร่หรอก คือบอกแล้วไงถ้าอยากฆ่าเร็วๆอ่ะต้องใช้ยาแต่นี้ก็ใช้ดาบไปก็ได้ฟันไป
สปาร์ตา
item โยนใส่ไว้เนี่ยแหละ ฮะ
ปาตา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 เฮ้ยหมดแล้วอ่ะ
เวลอะไรไม่ทราบเวลอะไรไม่ทราบ
เวล11ครับจังหวะนี้มาอีกตัวนึงแล้วไม่ได้หรอก จังหวะนี้
ไปอีกตัว
โอ้โหจังหวะนี้
เวล11ใช่ป่ะ
ดอกครับจังหวะนี้
เวล11ใช่ไหม
12ฮะตอนนี้
เอา12แล้วเหรอก็ไป enchant ได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่ปั๊มเลเวลอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวอนาคตเร็วๆนี้แน่นอนนะเนี่ย เร็วๆนี้แน่นอนเดี๋ยวมีที่ปั๊มเลเวลแบบใหม่ นะครับปั๊มเลเวลได้แบบ unlimited กันเลยทีเดียวอันนี้คือเราต้องมานั่งละต้องมานั่งละต้องมานั่งรางรถไฟใช่ไหมฮะปวดหัวก็ปวดอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คิดซะว่าเป็นเครื่องปั๊มเหล็กเอ้ยปั๊มทองละกันนะครับแต่ถ้าสมมติปั๊มเลเวลจริงๆนู่นเราจะสร้างในณจุดตรง ตรง ตรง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 เราจะสร้างณจุดตรงนู่นนะครับเห็นท็อตเยอะๆไหม
เฮ้ยนู่นเลย ไปหนึ่งตีซอมบี้แบบอ๋อหั่นหมูหั่นหมู
เห็ นท็อตเยอะๆไหม เราจะสร้างตรงนู้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าการสร้างของเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่ในที่นี้ฟาร์มทองของเราถือว่าประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งนะครับสามารถเรียก Pig Zombie ได้โดยที่นั่งรางรถไฟคือ เหมือนแบบเราจะไปกินข้าวเราก็นั่งรถไฟทิ้งเอาไว้กลับมาเราก็ได้เลเวลเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ข้าวหัดมาก็หั่นหมูต่อ
ดาบอ๋อเก็บไว้ในนี้นะเก็บไว้ในนี้เชดเก็บไว้ในนี้ก่อนโอเคครับคลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับแต่ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นระบบเหมือนคลิปหนึ่งหนึ่งระบบอะไรประมาณนี้นะครับอย่างคลิป ล่าสุดใช่ไหม หรือคลิปไหนไม่รู้อะที่ว่า ไอโครงสร้างอะโครงสร้างประตูที่นั่งขุดกัน2วัน2คืนอะนั่นแหละนะอันนั้นก็เอาคลิปเดียวจบเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องเดียวใช่ป่ะล่ะอันนี้ก็เรื่องเดียวก็จบโอเค นะครับตามนั้นเข้าใจตรงกัน
เกือบเข้าใจตรงกันฮะ
ตรงนี้มันมี Pig Zombie หลงเหลืออยู่1ตัวเดี๋ยวเราจะปรับเป็นโหมด auto แล้วกันนะครับพอเปิดโหมด auto ปุ๊บน้ำตรงนู้นก็ไหล พอน้ำไหลปุ๊บประตูตัวนี้ก็ปิดแล้วออยขึ้นไปได้ยังไง มีบันได
ก็อยู่ข้างบนไงฮะอยู่ข้างบนเลย
มีบันได
ข้างบนเลย
โอ้ตรงนี้กำแพงก็ช่างสวยงามยิ่งนักนะครับมาดูกล่องด้านหลังกันดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้าง เนื้อเน่า
เอ๊ะว่าแต่ขึ้นทางไหนเนี่ย ลืม
ได้เนื้อเน่ามาเอ๊ะเมื่อกี้เราเห็นออยได้ดาบทองด้วยดาบทองอยู่ในตัวออยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่จากไหนไม่รู้มา
อ๋อก็จาก Pig Zombie แหละปกติ เหมือนเกือบจะจบแล้วเกือบจะจบแล้วอีกนิดนึงด้านหลังนี้นะครับพูดเกริ่นเอาไว้ก่อนในภายภาคหน้านะครับสังเกตว่า ตัวนี้จะมี hopper นะฮะก็คือเอาไว้ดูด item เวลาไอ้เจ้าเนี่ยมันมาแล้วปุ๊บประมาณนี้ใช่ไหมเวลามีของ item อยู่บนนี้ปุ๊บนะมันก็จะดูดเข้า hopper นะฮะ แค่นี้แหละไม่มีอะไรส่วนถ้าเกิดสมมุติไอ้ตรงนู้นเป็นแคคตัสใช่ไหมฮะพอตายเสร็จแล้ว ถ่ายหน่อยก็ได้เดี๋ยวมา บันได อันนี้ก็เป็น hopper ส่งของนะครับยังไม่ถึงคิวยังไม่อธิบายใดๆทั้งสิ้น ตรงนี้นะครับตรงนี้จะมี hopper อยู่นะครับตรงนี้มี hopper อยู่คือถ้าสมมติตายด้วยแคคตัสอะไรประมาณนี้มันก็จะดูด item ลงมานะครับส่วนถ้าตรงนู้นตายด้วยฝีมือเราใช่ไหมมันก็จะมารวมกันนะจุดตรงนี้แล้วก็รวมเป็นท่อเดียวแล้วเดี๋ยวอนาคตเราจะทำเครื่อง คัดแยกเครื่องกรอง item มาแหละกรองไอ้พวก rotten flesh ตรงนี้ออกไปนะมันเป็น item ขยะมากๆนะครับในณตอนนี้นะฮะ มันเป็น item ขยะมากๆในณตอนนี้อ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณที่ติดตามชมมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย